เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เล่นดิเฮ้ย
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใคร
เสียงใครวะ
เฮ้ยอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
เฮ้ยกูฮัลโหลพวกมึงกับเมื่อกี้ เฮ้ย
แต่มันคือใครตอนเนี้ย
เมื่อกี้เราปิดลำโพงไปแล้วมันเปิดได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เรารู้บ่อย
เปลี่ยนแล้วไม่หนุกอ่ะ
ไปนั่งแบบชิลบรรยากาศกิน
หนังแม่งไม่ค่อยน่าดูเลย
เฮ้ยฮะ
อะไร
ตัวอะไรตรงเสาไฟฟ้า
มั่วแล้ว
เหมือนมีเลย
ไปไปนั่งกันเดี๋ยวข้างนอกกัน
แมวเปล่า
แมว
วัวเปล่า
แมวตัวสีขาวตัวเบลอเลยนะเว้ย
ช้างเปล่า
เบลอ
ยีราฟหรือเปล่า
เสือขาว
ม้าลาย
เสือขาวเหี้ยเสือตรงภูเขาด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอลงน้ำอีกแล้วเหรอ
แบบแรงมากเลยนะ
เนี่ยตัวอะไรเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อะไร
เสาไฟฟ้าดูดีๆดิ
ไม่มี
มึงอะไรของมึง
เฮียมึงดูดีๆตัว
กลางคืนใครให้ทักที่รัก
เขาไม่ให้
เขาไม่ให้พูด
เนี่ยดูดินะไม่เห็นจริงๆหรอ
ข้าเอง
ไม่เห็น
อาจมีพลังงานบางอย่าง
ไหนวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรขาวๆวะ
ถังขยะหรือเปล่าถังขยะอะไรเงี้ย
ไม่ว่าลุง
อย่าอย่าอย่าหยุดคิวอย่าไปยุ่งคิวหยุด
อะไรนะ
คิวมึงอย่าไป
ลุงชอบไฟ
คุยขยะหรือเปล่าเขามาคุย
เขามาคุยเฮียตอนนี้ตีสาม
คิวหยุดอย่าพูดกันเสียงดังเกิน
เฮ้ยไม่ต้องพูดถึงเขาหรอกไป
เราเข้าบ้าน
ใช่เรา
บ้านดีกว่าขนลุกอยู่แล้วต้อง
หนาวเลย
เราวิ่งดิรออะไรเนี่ย
คิว
ล็อกบ้าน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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้ว
ล็อกบ้านล็อกบ้านล็อกบ้าน
เฮ้ย
ทุกคนล็อกบ้าน
อยู่ข้างรถ
เฮ้ยล็อกบ้านล็อกบ้าน
ล็อกหน้าต่างดิ
ล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างแบบกูกลัวจนกูแบบ
เอาเข้ามาคนดูดูดูตรงหน้าต่างอะเห็นไหมน่าน่าน่าเห็นไหมตัวสีขาวอ่ะเฮ้ยดูดิเฮ้ย
ล็อกหน้าต่างยังคิวล็อกหน้าต่างตรงนี้ยัง
ล็อกหรือยังล็อกประตูให้หมดเลยนะ
ล็อกล็อกเฮ้ยล็อก
เฮ้ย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 
กูไป
เปิดวะ
เอาที่กูอยู่คนเดียวเฉยเลย รอไปเลย ไอ้เบี้ยว
เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ล็อกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวห้องนี้ล็อกไม่ได้ไป
มันอยู่ไหนอ่ะ
ช่วงน่ากลัวมากไหนไปยังอ่ะ
เขาไม่รู้ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
ใครเปิดอะไร
เสียงเหมือนใครเปิดอะไรอ่ะ
นี่ทุกคนไม่รู้อยู่ข้างนอกมีไหมอ่ะ
แต่ล็อกบ้านกันแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วล็อกล็อกทุกประตูเลย
ถ้าล็อกแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ออกไม่ได้เลย
ไม่รู้ตัวสีขาวอ่ะเขาเห็นอยู่ข้างล่างอ่ะ
ลงไปดู ลงไปดูเพื่อความแน่ใจว่าล็อกบ้านหรือยัง
ล็อกแล้ว
จะนนไปดิ
พี่ไปดิไปดิไปดิลงไป
กูอะไรล่ะ
กลัวอะไรอ่ะลงไป
ก็ต้องไปด้วยกันดิ
ไม่ต้องลงไปเลยกลัวอะไรไม่
ชิไฟดับได้ไง
ทำไมไฟดับได้ไงอ่ะ
เอาดีล็อกบ้านยัง
เก็บไว้เป็นหลักฐานละเจอหน้ากูกระทืบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับเฮ้ยไฟดับได้ไง
นั่งลง
อะไรกูเปิดแฟลชอยู่ไม่ต้องกลัวเอาสิมึงปิดไฟกูปิดแฟลชเอาสิ
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะที่รักนะนี่ทำไมปิดไฟทำไม
สติไว้นะคนต้องมีสติ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไม่มีอะไรหรอก อย่าไม่ต้องกลัว
พี่หนูอยาก
ทุกคนน่ากลัวว่ะ
มันทำอะไรของมันวะ
เดี๋ยวคันหลังจริง
กลัว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาอย่างงี้ไม่เล่นดิเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใคร
เสียงใครวะ
โอ้ยเล่นอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่เอาที่รักไม่เอาเล่นแบบนี้
โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่สั่งให้หมอ
ตัวอะไรอ่ะไม่เห็นเลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
พี่บอยยี่แม่
หล่นเหรอ ออกไปดิรออะไรเล่า
มันปิดไฟเนี่ยเฮ้ย
เขาบอกว่าต้องอยู่ห้องถึงจะปลอดภัย
ใช่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัว
เราไม่ลง
เราอยู่นี่แหละเราจะไม่ออกไปทางไหนทั้งนั้น
ที่เราไม่เช็คหน้าต่างกับประตูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นก็
ลองไปดูข้างล่างไหมว่ามันมีอะไรไหมไปดูข้างล่างมาเถอะไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเร็วโดนลงมาอย่าไปกลัวดิ มามาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันพร้อมกันนะเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรอย่าไปกลัว
เฮีย
กูมานะ
ล็อกล็อกล็อก
กูมานะ
ผมไม่รู้เฮีย ไฟเพิ่มไม่ติด ช่วยเงียบไป ช่วยเงียบ
เฮ้ยมึงออกไปดูประตูก่อน
ประตูประตูอะไร
ออกไปดูประตู ไอ้น้องเปิดไงเนี่ย มึงเปิด ออกไปดูประตู มันกดไม่ได้ ลองด้วย
โอ้ยจะมาถ่ายมันโอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่
เออเดินลงอยู่ อย่าไปกลัวไม่มีหรอกข้างบนอ่ะ
อะไรมึงเสียงอะไร
กูไม่รู้ ไม่เมื่อกี้หน้าต่างตรงนู้นเปิดเว้ยตรงนู้นน่ะเปิด หน้าต่าง เปิดอาซ่าเลยพวกกูเพิ่งปิดเมื่อกี้
จริงนะ
หน้าต่างหน้าต่างเปิดเหรอ
เปิดกว้างเลยเชี่ยมันเป็นรอยงัดอ่ะงัดหน้าต่างเข้ามาเพราะเราล็อก
มาได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครเปิดน้ำ
ฮะ
เสียงเปิด
เสียงใครเปิดน้ำ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ได้ข้างบนด้วยเหรอเชี่ยคุณหลอนเนี่ย
ใครขึ้นไปหรือเปล่าสรุปเป็นคนหรือว่าอะไร
ไม่รู้
หลอนแล้วว่ะ
อุ้ยโทรโทรเจ้าของที่นี่มา ล็อกเอ้ยล็อกประตูเปล่าเช็คยัง
ต้องแจ้งตำรวจว่ะ
มันน่าจะอยู่ข้างบนเหรอ
เปิดไฟให้หมดเลย
มีใครน่าขึ้นไปไหมไปลองพิสูจน์ด้วยกันไหม
ไปไม่กลัวไปด้วยกันเลย
ไม่เอา
ไม่มันน่าจะกลัวเรา
ไม่เอา
ถ้าขึ้นไปด้วยกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เราต้องมีอาวุธ
เฮ้ยนี่ได้ละ
โอ้โหไปเลยมันโอเคเมย์ต้องใส่ตุ๊กตาล็อกไป
พร้อมไหม ว่าบนว่ามีอะไร ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห เชี่ยใครเขาเล่นอะไรวะเนี่ย
ใครอยู่ข้างบน
ใครอยู่ข้างบน
มึงเป็นใคร
ตอบไม่เล่นนะเว้ยเดี๋ยวกูฟาดหัวแบะเลย
มันเลย
ที่รัก
อะไร
ระวัง
What the fuck จับมือจับมือกันจับมือกัน เกิดอะไรขึ้นต้องจับมือกัน
เมียกูอยู่คนละเรื่อง
ยังมีอารมณ์ขำอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูเห็นตัวสีขาวๆอ่ะ กูเห็นตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
ปิดน้ำ
ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
ปิดน้ำปิดน้ำ
ขึ้นไปสิ
อย่านะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
อย่าได้คิดนะ อย่าได้คิดนะ
เปิดไฟก่อนไหม
มันเปิดไม่ได้
ไฟมันดับเลยไอ้ที่แม่งตัดไฟเราเว้ย
นี่เสียงน้ำอะไรอ่ะ
เสียงน้ำจากห้องน้ำ
เฮ้ย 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 เสียงอะไร เสียงใครเสียงใคร ไม่มันแค่เสียงลำโพง มันอยู่ไหนวะ ปิดดิปิดแรกดิ เออแม่งเลยเล่นสักหลอนเลยนะมึงอะ เดี๋ยวกูเห็นหน้ามึงนะ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ยกูเห็นมันอยู่ตรงเนี้ยมึงเล่น
มานี่ มาด้วยกันอยู่ร่วมกันมันดีกว่า
มันอยู่ไหนวะฟิวเห็นปะ
ดีไปดิ
เชี่ย
ไม่ใช่มันโดดลงแล้ว
อาสักกูหลอนเลยนะมึงอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเรามีอาวุธ
ไม่คือประเด็น
คือตอนนี้มืดมากทุกคนเฮ้ยแล้วคือใครอยู่ข้างบนไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย
ฮะ
ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงไม่ได้ล้อเล่นเนี่ยเห็นไหมเชี่ยแล้ว เฮ้ยอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
เฮ้ยกูฮัลโหลพวกมึงกับเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
เฮ้ย
ยังไม่ได้ล็อกประตู
ออกแล้วใช่ไหม โอเคเปิดไม่ได้
โอเคใจเย็นตอนนี้ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราปลอดภัย แต่คือเขาเป็นอะไรใส่
เขาเป็นใครอ่ะ
พูดนี้ใส่ชุดสีอะไร
สีขาว
สีขาวเห็นเต็มๆเลยเหมือนเป็ดอ่ะ
ฆาตกรชุดขาวเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ฆาตกรหรอกแต่มันคือใครแต่มันคือใครตอนเนี้ย
โอ้ยขยันเปิดเพลง
เมื่อกี้เราปิดลำโพงไปแล้วมันเปิดได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะกูบอก
มึงถ้ามันเป็นคนเราวางแผนดีกว่าสมมตินะเราเปิดประตูเราจับมันครบตรงนี้เฮ้ยใจมึงใจเย็นตอนนี้ฟัง
ว่า ว่าถ้าถ้าถ้าเป็น
ว่ามันแกล้งเรากูว่ามันแกล้งเรา
ว่าถ้าเป็นผีเนี่ยกูว่าไม่น่าจะเปิดเปิดเพลงได้ด้วย
ไม่ใช่ อันนี้มันมันเป็นมือ มือแบบ
มันต้องวางแผนมาก่อนหน้านี้แน่เลยอะ
ทุกคนต้องตั้งสติตอนเนี้ยฟังเราต้องวางแผนตอนนี้ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บเราเอามันคว่ำลงตรงนี้เราก็กดมัน
รู้แล้วเราหลอกล่อมันไหม
เรายังไง
เราหลอกล่อมันนะ
เรายังไง
หลอกล่อมันไง
ทำไงอ่ะ
ล่อให้มันเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็ขังมันในห้องนี้แหละ
แล้วเราจะออกไปไง
ก็ขังมันอยู่นี่แหละ
ไม่แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันคือใคร
ใช่
เรายังไงดีอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอาดีมันปิดไฟแล้วละ
เราอย่าไปกลัวมัน
อย่าไปกลัว
ตอนนี้เรารู้แล้วคือคน
แต่ตอนนี้มันมืดมากเลย
เมื่อกี้มือคนเลยเนาะ
ใช่
มือคน
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยไปไหนอะ
เอาเตรียมเปิดประตูยัง
ไป
เตรียม
เอาเลยเอาเลย
เตรียม
ไป เปิดประตูกูหน่อยเปิดประตูให้หน่อยเออเปิดประตู
อย่า
เปิดประตู เปิดประตู อยู่ไหนวะ ทุกคน
ไปไหน
มันจะไปไหนได้วะผมว่าอยู่ในห้องนี้เพราะว่าผมห้องนี้ผมไม่ได้เจอ อยู่นี่ไหม ห้องไหนวะ
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
มึงไปไหนวะ
มันหายไปไหนวะ
ได้วะ
เฮ้ย
ตอนแรกมันอยู่ข้างบนเฮ้ยมันต้องอยู่ระเบียงดิมาดูระเบียงมาดูระเบียงเร็วเร็วเร็ว
มันอยู่ไหนเห็นไหม ไปดูดิดูดิ เฮ้ยเฮ้ยไฟเปิดได้ไงอะ
ระเบียงไม่มี
เดี๋ยวเธอคิดก่อน ถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนมันจะวับใดแต่วับใดแต่วับใดเร็วขนาดนี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้
ที่ไม่ได้ตรงนี้
มันเดินไปทางขวาเราแล้วมันตันเราก็ต้องเห็นมันสวนมาดิ
ใช่
มันกระโดดลงไปเหรอ
มันโดดลงไปได้เหรอดี
มันก็สูงมากเลยนะถ้ามันเป็นคนอ่ะ
เออ
ตายอ่ะโดด
เฮ้ยเฮ้ยเป็นสนุกเกอร์
ไม่เอาแล้วกลับบ้านเถอะมึง
เปลี่ยนสนุกเหรอ
รออะไร
กลับบ้าน
กุญแจรถ
กุญแจกูอยู่นี่
แล้วเราจะลงไปไงนี่
บ้านไหม
เราต้องเก็บของอะไรด้วยแล้วของพวกเรา
เราจะลงไปยังไง
ช่างแม่งพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
กูไม่เอาแล้วของกลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้าน
เฮ้ยสนุกเกอร์ขึ้นมานี่เลยเหรอโอ้โห
พี่เหรอกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเถอะ
เราลงไปข้างล่างกันนะ
แต่มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะเว้ย
ก็ใช่
อย่าไปกลัวมัน เราจะลงไปข้างล่าง
กลับบ้านกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้วกลับบ้าน
เดี๋ยวกูเจอมึงนะกูทุบหัวมึงทันทีนะ
โทษโทษ
ใคร เขาเป็นใคร
มึง
เฮ้ย
มึงจับ
อยู่นี่ไหม
ห้องนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยรองเท้าตรงนี้เฮ้ยรองเท้าอยู่ตรงนี้
เฮ้ย รองเท้าใครวะรองเท้าใครอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
เหมือนเป็ดเลยอ่ะ
เอาประตูแล้ว
ถ้าตอนนี้คือเราล็อกทุกอย่างหมดแล้วมันไม่สามารถเข้ามาในบ้านเราได้ถ้ามันเข้าได้ก็คือแปลกมากเลยเพราะว่าล็อกหน้าต่างล็อกประตูทุกอย่างจริงๆ
ไป
เตรียมอาวุธเรียบร้อย
ไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ยเอาแล้วเสื้อกูตกได้ไงเนี่ยแล้วรองเท้ารองเท้าหายไปไหนอะ
หายเหรอ
ไอ้แล้วเสียงน้ำเปิดเปิดน้ำ
กูว่ามันอยู่ข้างบน
ขึ้นไปดูดิขึ้นไปดูดิ
เฮ้ยแต่เรา
เฮ้ย กางเกงในใครอ่ะของมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอา
เฮ้ยชุดขาวเหรอ
ไอ้เฮ้ย
โอ้ โหไอ้เหี้ยชุดกูหมดเลยมันเล็งกูปะเนี่ยมันเล็งกูปะเนี่ย ไปไปไปตามมาคนตามมา
ตามมาเร็ว ไปเลย
มึงอยู่ไหน
ไหนวะเปิดไฟ
แน่
เปิดไฟเปิดไฟ
ดักดักดักทุกห้องเลย
ห้องห้องเฮ้ยปกติไม่เป็นน้ำ
เฮ้ยใครเอามา
เฮ้ยมาเหมือนกัน
ไม้แท้ทะลุถึงนี่เลยเหรอ
กูนี่แหละนี่ไงแป้งมันออกมาเนี่ย
เออเนี่ยดูคราบแป้งอยู่เลย
ต้องไหนเดี๋ยวกูตกคุกมันแล้วพวกมึงติดตีมันเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย อะไร
เดี๋ยว
อะไร อะไรอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
นี่ไงจะสบู่เวลา
ขอพัก มาได้
อาบน้ำอยู่ข้างล่างแล้วไม่รู้ได้ยินเสียงทุกคนตะโกนอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่มึงใครน่ะ
มึงใครเนี่ยไอ้โอ๊ตกูมากันแค่นี้
กูทำอะไรมึงไง
มาได้ไง
ก็อาบน้ำอยู่คนนึงเก็บสภาพ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์โดนเสื้อผ้ากูด้วย เหี้ย
อะไรกันอ่ะ
มึงรู้ไหมพวกกูหลอนมากพวกกูจะกลับบ้านกันแล้วนะอีตอยมึงมาได้ไงอะมึงนั่งรถตามพวกกูมา
อ๋อนั่งรถมาวินไงวินกลับบ้าน
สองร้อยฝาโลเลยนะฝาโล
โลเลยเหรอ
ฝาโลเป็นไงอะ
น้ำ
มาช่วยได้ไหนเนี่ย
อันนี้ชุดมาชุดมาเที่ยว
อ่ะแล้วทำไมมึงไม่เข้ามาดีๆล่ะ
อะไร
มึงมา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 ทำไม
เอาก็เห็นทุกคนกำลังถ่ายคลิปอยู่ก็ไม่อยากไปรบกวน
ถ่ายคลิปหาอะไรเปิดเพลงเพลงอะไรของมึง
เอาก็ชอบฟังเวลาอาบน้ำ
เฮียกูหลอนแน่เลยสัส
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
ไม่ชอบค่ะอีดอก
นะ อีเต้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยต่อย ชุดใครเนี่ยนี่ชุดใครอะ